พอดีตามมาจากไลฟ์อะครับ ลด 10% นี่ยังอยู่ไหมครับ
พี่ชัย ฝากดูแลแขกด้วยนะ
ครับผม เดี๋ยวเชิญนั่งคอยที่โต๊ะนะครับ เชิญนั่งเลยครับ
ได้เมนูหรือยังคะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ กับแก้มมิกเซอร์ไม่เอาอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ จองไว้แถวไหนไหมคะ ได้ค่ะ ด้านในได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องตามไปรับออเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาโต๊ะตรงไหนดีคะ ด้านในได้เลยค่ะ เชิญค่ะฝากรับแขกต่อหน่อย คุณ
คุณ จะยอมคุยดีๆกับผมแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฉันแค่จะบอกว่า ขอบคุณนะสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้ฉัน แล้วก็ ขอโทษที่รับมันไว้ไม่ได้
นี่ คุณจะปฏิเสธจริงๆหรอว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับผมเลยอะ
คุณก็รู้ว่าน้อยหน่ามันชอบคุณมาก ทั้งชีวิตฉันมีเพื่อนดีๆอยู่แค่คนเดียว ฉันไม่อยากต้องรู้สึกผิดกับเพื่อน แถม เราสองคนก็ไม่ได้ ติดค้างหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกันด้วย
ไม่เอาแบบนี้สิคุณ
เราอย่าเจอกันอีกเลยนะ
เดี๋ ยวผมจะไปคุยกับน้อยหนาให้
เราอย่าเจอกันอีกเลย
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว ก็เธอนั้นแสนดีและฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรักพยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว